นะคะวันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 5.2 นะคะรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมม.4 เล่ม 2 นะคะซึ่งจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการหางานจากพื้นที่ใต้กราฟนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะข้อแรกนะคะ โจทย์บอกว่ากราฟระหว่างแรงกับการเคลื่อนที่ไปตามพื้นราบลื่นเป็นดังรูปนะคะให้หางานนะคะโดยแรง กระทำกับวัตถุซึ่งทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้4 เมตรนะคะ ในการหางานจากพื้นที่ใต้กราฟนะคะให้เราดูว่ากราฟเป็นรูปอะไรนะคะจากข้อ1นะคะกราฟเราจะเป็นรูป พื้นที่ใต้กราฟของเราเป็นรูปอะไรคะสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะซึ่งพื้นที่ก็คือ พื้นที่ใต้กราฟก็คืองานนั่นเองนะคะ เราก็จะได้สูตรว่างานก็คือพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ซึ่งจากรูปในข้อ1นี้ เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือสูตร1ส่วน2คูณ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานนะคะ ด้านคู่ขนานคูณ สูงนะคะ แทนค่าก็จะเป็น1ส่วน2คูณ ผลบวกของด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานก็คือด้าน นี้นะคะสองด้านนี้นะด้านแรกก็คือสูง5อีกด้านหนึ่งก็คือสูง10นะคะเราก็แทนค่าเข้าไป ผลบวกของด้านคู่ขนาน ก็เป็น5บวก10คูณสูงสูงก็คือด้านนี้นะคะ ก็คือ4เมตรนั่นเองนะคะก็แทนค่าเข้าไป เราก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมาตัดทอนกันนะคะก็จะเป็น5บวก10นะคะก็ได้15 15คูณ2ก็เป็น30จูลนะคะข้อนี้ตอบ งานจากพื้นที่ใต้กราฟก็คือ30จูลนั่นเอง นะคะซึ่งเป็น พื้นที่ใต้กราฟที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะถ้าเป็นรูปอะไรเราก็หาจากพื้นที่ของรูปนั้นๆนะคะมาดูกันต่อนะคะ ข้อต่อไปข้อ2นะคะข้อ2นี้ โจทย์บอกว่าแรงที่สปริงกระทำกับมวลก้อนหนึ่งแสดงดังกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับตำแหน่งนะคะ ข้อกอไก่เขาให้หา งานเนื่องจากแรงสปริงจากตำแหน่ง0ถึง 0.3 เมตร ตำแหน่ง0ถึง 0.3 ก็คือฝั่งนี้นะคะฝั่งขวาสีแดงๆนี้นะคะ ถ้างานของกอไก่เนี่ยก็คือพื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่0ถึง 0.3 เมตรซึ่งเป็นรูป สามเหลี่ยมนะคะเราก็หาจากสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมได้เลยนะ ก็คือกอไก่เนี่ยก็จะเป็น งานก็คือ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมคือ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูงนะคะ แทนค่าก็คือ1ส่วน2คูณฐานก็คือฝั่งนี้ อันนี้คือฐานนะคะ คูณสูง ฐานของเราคือ 0.3 สูงคือสูงลงมาด้านล่างก็จะติดลบนะ ก็เป็น ลบ3นะคะ คูณกันออกมาก็คือลบ 0.45 จูล อันนี้คือกอไก่ คำตอบนะคะ ก็คือ งานของแรงสปริงจากตำแหน่ง 0 ถึง 0.3 เมตร ก็คือลบ 0.45 จูลนะคะ ได้งานเป็นลบในข้อกอไก่ ส่วนข้อไข่เขาบอกว่า ให้หางานของ แรงสปริงจากตำแหน่งลบ 0.3 ถึง 0.3 ซึ่ง ข้อกอไก่เราหาจาก 0 ถึง 0.3 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อขอไข่เราก็หาเพิ่ม ฝั่งด้านซ้ายที่เป็นสีน้ำเงินนี้นะคะ งานตอนแรกครูให้เป็นงาน W1 นะคะ ส่วน ขอไข่เขาต้องการหางานทั้งหมดเลยตั้งแต่ลบ 0.3 จนถึง 0.3 เพราะฉะนั้นเราหาเพิ่มจาก ลบ 0.3 ถึง 0 แล้วไปบวกเข้ากันกับกอไก่ เราก็จะได้คำตอบขอไข่ออกมานะคะ ขอไข่ครูหาเป็นงานที่ 2 ก็คือด้านซ้ายมือ ก็เป็นสูตรเหมือนเดิมนะคะ คูณ ฐานคูณสูง ก็เป็น1ส่วน2คูณฐาน คูณฐาน ฐานฝั่งนี้ก็คือ ตัวนี้นะ ลบ 0.3 คูณด้านสูง อันนี้ฐาน สูงก็คือ 3 นะคะ คูณกันออกมาได้ลบ 0.45 จูล อันนี้คืองาน ที่ 2 แต่งานของขอไข่เรานับเอาหมดเลยตั้งแต่ลบ ระยะทางแต่ลบ 0.3 ถึง 0.3 นะคะ เพราะฉะนั้น งานขอไข่ก็คืองาน 1 บวกงาน 2 บวกกันก็จะได้ ลบ 0.9 จูลนั่นเองนะคะ